สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมมูนอีกครั้งเช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมจะพาทุกคนทำกิจกรรม รับของรางวัลชุดกิจกรรมแล้วก็ เพชร เพชรชมพูนะฮะจะมีอยู่กิจกรรมหนึ่งฮะซึ่งเป็นกิจกรรมที่อยู่นานละ แต่ว่าก็ รู้สึกว่ายังไม่ค่อยมีใครเข้าใจแล้วก็ทำนะฮะ นั่นก็คือกิจกรรมเอ่อผู้กล้านะฮะ Pioneer นะฮะซึ่งกิจกรรมนี้คนที่จะทำได้ก็คือว่า ให้เราไปแชร์ผลงานของเราเองใน Discord นะฮะ แล้วทาง dev เกมเขาจะส่ง คำเชิญมาทาง Discord นะฮะ โอเค เราไปดูกันก่อนข้อมูลของกิจกรรมนะฮะ นี่ฮะ กิจกรรมรางวัลผู้บุกเบิกนะฮะ ก็จะเป็นพวกเพชร แล้วก็มีแฟชั่นพิเศษสำหรับผู้บุกเบิกนะครับ แต่เรายังไม่รู้ว่าของรางวัลจะเป็นอะไรครับ วิธีสมัครก็คือว่านี่นะฮะ แอดมินเขาจะบอกวิธีสมัครอยู่ โอเค อ้าวโหลดช้า ให้เรา รูปภาพหรือวิดีโออัปโหลดผลงานของเราครับ ไปในแพลตฟอร์มของเราอะไรก็ได้ YouTube หรือ Facebook กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ทุกครั้งที่เราลง อ่ะ อันนี้ อันนี้ จะพูดถึงตอนสมัครครับ ให้เราลงวิดีโอใน YouTube หรือ Facebook แล้วก็ส่งไปในกลุ่ม Discord ของ My Hero นะฮะ แล้วในช่องแชทที่เป็น Pioneer นะฮะ ก็จะถือว่าลงทะเบียนสำเร็จ แล้วก็ ถ้าเกิดคุณสมบัติของเราตรงตามเงื่อนไขของเขาครับ ทาง dev เกมจะส่งคำเชิญมาให้เรานะครับ นี่ฮะ ให้เราไปทำการเข้า Discord ของเซิร์ฟ แล้วเข้ามาในห้องนี้ครับ Pioneer นะฮะ Competition นะฮะ แล้วก็มาส่ง คลิปที่เราทำหรือรูป fan art อะไรอย่างงี้ก็ได้นะฮะ โอเค พอเราส่งไปปุ๊บ ทาง dev เขาก็จะทักมาครับ ถ้าเกิดเราผ่านคุณสมบัตินะ ทาง dev เจมเขาก็จะทักเรามาว่า โอเค คุณได้รับเลือกให้เป็น Pioneer นะ และนี่คือกฎ ให้คุณไปอ่านมาก่อน แล้วคุณจะเอายังไงต่อ แล้วก็ถ้าเกิดเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกให้ขอเป็นภาษาไทยเขาครับ เขาจะส่งกฎภาษาไทยมาให้ นี่ฮะ กฎภาษาไทย ก็คือว่า เราจะได้เข้าร่วมเป็นครอบครัวผู้บุกเบิกนะฮะ ผู้บุกเบิกจะได้รับอะไรบ้าง เนี่ยครับ ก็เป็นของที่เขาบอกเลย จะได้รับผลงานรายชื่อรางวัล ผลงานคุณจะรวมอยู่ในรายชื่อรางวัลหลังจากได้รับผ่านการตรวจสอบ ตอนนี้ผมก็ผ่านแล้วครับ ผมได้มานานแล้วแหละ ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลย เนี่ยฮะ ผู้บุกเบิกต้องทำก็คือเนี่ย อย่างน้อยหนึ่งชิ้นเกี่ยวกับ My Hero เป็นแพลตฟอร์ม YouTube หรือ Facebook ก็ได้ ด้วยบัญชีหนึ่ง แล้วก็จากที่ได้รับคำเชิญนะครับ ให้เราส่งผลงาน ไปให้กับ อาร์ ทู Jam ก็คือ Dev Jam ของเมื่อกี้นะครับ ก็คือประมาณนี้ครับ ผมที่ส่งไปเนี่ย ตอนแรกพอเรายอมรับปุ๊บเขาก็จะขอ ไอ ดี กับเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่น แล้วก็ให้เราส่งผลงานไปนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ แล้วเขาก็จะตอบกลับมาว่าโอเค ได้รับ got it เอาเข้าผิด ไปดูหน้าต่อมานะครับ ผลงานจะแบ่งออกเป็นสองอย่างครับ ก็คือรูปภาพเหมือนพวก fan art แล้วก็วิดีโอนะฮะ แล้วก็รูปแบบเนื้อหารูปไม่จำกัดนะฮะ เราจะทำยังไงก็ได้นะฮะ กลยุทธ์หรือวาดภาพเสมือน อ่า วาดภาพก็ fan art นะครับ สอนวิธีลงดันนู่นนั่น จินตนาการวางแผนทำไงทำไงนะฮะ แล้วก็ทุกครั้งที่เราลงรูปหรือคลิปนะครับ ให้ใส่ชื่อนำหน้าว่า My Hero นะฮะ แล้วก็เนื้อหาผลงานของเรา อย่างเช่น อ่า กลยุทธ์ My Hero เอ้ย My Hero กลยุทธ์ลงดันนู่นนี่นั่น แล้วแต่ตามความที่เราอยากตั้งเลยนะ แต่ขอขึ้นต้นด้วย My Hero นะฮะ โอเค แล้วก็วิดีโอแบ่งเป็นเกมแบบ real game real time game นะครับ ทำยังไงก็ได้ เอ็ม เอ็ม ดี คลิปสั้นตัดต่อฉากแพลตฟอร์ม montage หรืออะไรก็ได้ วาดภาพงานฝีมือ blah blah ทำได้นะครับ แล้วก็นี่นะฮะ ข้อกำหนดสำหรับเนื้อหาและภาพมีดังนี้นะ อันนี้ก็คือเราจะต้องเก็บคะแนนนะฮะ เก็บคะแนนเพื่อไปรับรางวัลนะฮะ ต้องรอดูว่าเขาจะแจ้งคะแนนว่าเราได้ตอนไหนฮะ เนื้อหาข้อความเกิน สองร้อย ตัว ไม่มีรูปภาพและคะแนนพื้นฐานคือ สองถึงสาม แต้ม เนื้อหาเกิน สี่ร้อย ตัว สี่ร้อย ตัวหนังสือหรือคำพูดของเรานะครับ หรือจะเป็นซับไตเติลอะไรประมาณนั้น และมีรูปภาพมากกว่า สาม รูป คะแนนพื้นฐานคือ ห้า ตัดต่อมีรูปอะไรหรือวาดรูปก็ได้นะ เนื้อหาข้อความเกิน หกร้อย ตัว เอ้ย ไม่ใช่ดิ อันนี้สำหรับ อ่า อ่า ถูกแล้ว ถูกแล้ว ผมอธิบายถูกแล้ว อันนี้สำหรับเหมือนซับไตเติลหรืออะไร คำพูดอธิบายเราไว้นะฮะ มีรูปภาพมากกว่า หก รูป อันนี้ก็เหมือน fan art หรือตัดต่อรูปเข้าในคลิปของเราพื้นฐานก็คือ แปด คะแนน สำหรับเนื้อหาต่อเนื่องที่เราลงคลิปต่อเนื่องต่อเนื่องให้เขาดูนะ ก็บวกหนึ่งอีก เอ่อ บวกอีกหนึ่งคะแนน เงื่อนไขสำหรับรูปวาดนะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่อยากวาดภาพอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับวิดีโอนะฮะ ก็คือภาพเดี่ยวพื้นฐานคือ ห้า คะแนน ภาพหลายกรอบคะแนนพื้นฐานคือ สิบ พวกทำมีมหรืออะไรเงี้ย เช่นอีโมจิให้ความตามความเหมาะสม แล้วก็ข้อกำหนดสำหรับคลิปเนื้อหาวิดีโอนะครับ มีคำบรรยายเรียบง่าย หรือไม่มีคำบรรยายหรือการพากย์เสียงก็คือว่าถ้าเกิดเราไม่พูดเราก็ใส่ซับไตเติลบรรยายนะฮะ หรือเราพากย์เสียงก็ได้ ความยาวเกิน สอง นาทีก็รับไปเลย สอง คะแนน คลิปวิดีโอมีคำบรรยายภาพเสียงเกิน ห้า นาทีรับเลย ห้า คะแนน คลิปวิดีโอเรื่องนี้มีคำบรรยายก็คือมีซับไตเติลตามคำพูดของเรานะครับ ที่มีความเข้าใจยาว เอ้ย ที่มีเนื้อหา มีใจความยาวมากกว่า แปด นาที รับเลยคะแนน สิบ คะแนนนะครับ สำหรับเราลงคลิปบ่อยๆ ก็บวกอีก หนึ่ง คะแนนนะฮะ หากคุณภาพต่ำหรือไม่ชัดเจนจะถูกหักคะแนนหรือไม่ได้คะแนนนะครับ เนื้อหาที่ยอดเยี่ยมได้รับคะแนนเพิ่มตามความเหมาะสมนะครับ และต่อมาก็คือรางวัล โอเคนะฮะ รางวัลก็จะเป็นอะไรที่ ถือว่าดีมากเลยครับ รางวัลในการ เอ่อ รางวัล การแลก เอ่อ <laughs> เดี๋ยวนะ ลิ้นพันกัน รอบการแลกคะแนนคือหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนนี้เกมก็เปิดมาได้ เกือบจะเดือนแล้วครับ ประมาณ ครึ่งเดือนละ ประมาณ เฮ้ย อ่า ประมาณนั้นมั้ง เดือนกว่าๆประมาณวันที่สิบเจ็ดนี้ก็ครบสองเดือนครับ รางวัลที่จะได้ก็คือ หนึ่งถึงสิบ คะแนน ถ้าเราทำได้แค่หนึ่งถึงสิบ คะแนน เราจะได้เป็นโปรไฟล์ผู้บุกเบิกกรอบรูป แล้วก็เพชร อ่า เพชรไฟอีกห้าร้อยเม็ดนะครับ สิบเอ็ด คะแนนถึงยี่สิบ คะแนน ได้โปรไฟล์กรอบรูป แล้วก็ทรงผม แฟชั่นดวงตา กับเพชรอีก หนึ่งพัน เพชรนะฮะ ยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบ คะแนนขึ้นไป โปรไฟล์ผู้บุกเบิกกรอบรูป แล้วก็ทรงผมสุดพิเศษ แล้วก็แฟชั่นดวงตานะครับ แฟชั่นเสื้อผ้า แล้วก็เพชรอีกพันห้า ยี่สิบเอ็ด คะแนนขึ้นไป ได้ทุกอย่างเลยครับ ที่ว่ามาแล้วก็เพชร สองพัน เม็ด และถ้าเกิดเราได้รับไอเทมผู้บุกเบิกครบเซต ก็คือได้ทั้งหมดเซตนี้ครับ เราจะถูกแทนที่ด้วย นี่นะฮะ โปรไฟล์ กรอบรูป แล้วก็แพ็คของ ขวัญในเกมมูลค่า ยี่สิบ เพชรชมพู อันนี้ก็จะเป็น ห้าสิบ เพชรชมพู เก้าสิบ เพชรชมพู แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ เม็ดเพชรชมพูนะครับ รางวัลจะถูกตัดสินและรีเซ็ตครั้งในแต่ละรอบ รางวัลจะจด เอ่อ รางวัลจะจัดส่งตามคะแนนที่เราได้ รางวัลไม่สามารถสะสมได้และคะแนนรวมเท่าไหร่จะอ้างอิง ขั้นดังกล่าว จัดส่งรางวัล ฮะ รางวัลจะไม่สามารถสะสม ได้และคะแนน รวมเท่าไหร่ อืม ประมาณว่ารางวัลที่เราได้นะครับ จะไม่สามารถ รวมกันได้ปะ อ่ะ อันนี้ผมไม่เข้าใจนะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็กฎก็คือว่าอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดเราได้รับแล้วเราแบบไม่มีการเคลื่อนไหวหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ เราจะถูกตัดสิทธิ์ออกเลยนะฮะ เราจะไม่ได้เป็น Pioneer เลยนะฮะ ซึ่ง ความรู้สึกของการเป็น Pioneer ก็เหมือนกับเราได้รับเป็น อ่า เหมือนได้เป็น season pass นะฮะ เราก็ได้ของเรื่อยๆเรื่อยๆทุกเดือนทุกเดือนเท่าไหนเราแบบไม่มีการเคลื่อนไหวเราก็จะโดนคลิกออกแล้ว นี่นะ หากไม่มีผลงานที่สอดคล้องกับการเผยแพร่ระยะเวลาหนึ่งตามที่กำหนด คุณสมบัติผู้บุกเบิกจะถือ <laughs> คุณสมบัติของผู้บุกเบิกจะถือเป็นโมฆะนะฮะ นั่นนะคือเราจะไม่ได้รับรางวัลแล้วก็โดนคลิกออกฮะ ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามีกี่คนนะ โอเค สำหรับใครที่อยากได้ของรางวัลคุ้มๆแบบนี้ก็สามารถไปเล่นกันได้นะฮะ ซึ่ง ผมว่าก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ แค่ทำคลิปลง YouTube อะไรลงแพลตฟอร์ม Facebook ก็ได้ แล้วก็ส่งไปเล่นๆ เหมือนที่คนเขาส่งกันนะฮะ ไอ้ผิดกลุ่ม เอา Discord ค้าง นี่ฮะ ที่เขาส่งกันส่งกันเต็มเลยนะฮะ แนะนำให้มาเล่นกันได้นะ สำหรับคนที่ไม่รู้ โอเคนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะ แล้วก็ตอนนี้กิลผมยังว่างอยู่นะฮะ ใครอยากเข้าก็ซิปผมมาได้แล้วจะส่ง Discord ให้มาอ่านกฎนะฮะ กิลก็เวลสี่ละ โอเคฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าอีกครั้งว่าจะทำอะไรอีก สวัสดีครับ